น้องชายคลั่ง แค้นพี่สาวขายเข็มขัดนาค มรดก บุกพังบ้าน ถือพร้าไม้ฟันพี่ ก่อนขับรถหลบหนี ชนรถเพื่อนบ้านพัง เกิดเหตุระทึกภายในชุมชนหนองแฟบ เขตเทศบาลเมืองมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เมื่อนายนิมิตอายุ ห้าสิบสาม ปี ก่อเหตุอาละวาดภายในบ้าน หลังโกรธแค้นที่พี่สาวนำเข็มขัดนาค ซึ่งอ้างว่าเป็นมรดกตกทอดจากพ่อแม่ไปขายโดยพลการ กล้องวงจรปิดภายในบ้านสามารถจับภาพขณะที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจนค่ะ โดยนายนิมิตเดินปรี่เข้ามาหานางยุพิน อายุ ห้าสิบหก ปี ซึ่งเป็นพี่สาวคนรองที่พักอาศัยอยู่ใกล้กัน เพื่อทวงถามเรื่องเข็มขัดนาค แต่เมื่อทราบว่าถูกขายไปแล้ว นายนิมิตเกิดอาการโกรธจัดมีปากเสียงรุนแรง ก่อนที่จะคว้ามีดพร้าไปในครัวมาทุบข้าวของและพยายามทำร้ายพี่สาว ขณะที่เกิดเหตุ นางสมพรอายุ หกสิบแปด ปี ซึ่งเป็นพี่สาวคนโตได้พยายามเข้าห้ามปราม แต่ก็ไม่เป็นผล นายนิมิตยิ่งโมโหมากขึ้น เข้าผลักนางยุพินล้มลงกับพื้น และเงื้อพร้าไม้จะฟันซ้ำ โชคดีที่นางยุพินรีบวิ่งหนีออกจากบ้านได้ทัน หลังจากการที่เกิดเหตุ นายนิมิตได้ขับรถยนต์ส่วนตัวหลบหนีไป แต่ขณะที่ถอยรถออกจากบ้านกลับชนรถอเนกประสงค์ของนายมนตรีเพื่อนบ้านที่จอดอยู่ภายในรั้วบ้าน ได้รับความเสียหายค่ะ ก่อนที่จะขับหลบหนีไปโดยไม่ลงมาแสดงความรับผิดชอบ ต่อมานางยุพินได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มาบตาพุด พร้อมเปิดเผยว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิตและเตรียมย้ายไปอยู่กับญาติที่กรุงเทพชั่วคราว ส่วนด้านนายมนตรีเจ้าของรถที่ถูกชนก็เข้าแจ้งความด้วยเช่นกัน โดยแสดงความไม่พอใจ หลังตำรวจระบุว่านายนิมิตอาจไม่ได้ตั้งใจชน พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าหากไม่ได้ตั้งใจจริง ควรลงมาแสดงความรับผิดชอบไม่ใช่ขับหลบหนีไปเช่นนี้ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวนายนิมิตเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน